ศิลปินสุดเจ๋งเปลี่ยนสิ่งของธรรมดาให้กลายเป็นโมเดล figure สุดเท่ จำความรู้สึกที่เรามองจินตนาการก้อนเมฆเป็นภาพต่างๆได้ไหมครับ สมัยเด็กๆผมเป็นแต่โตมาไม่ค่อยเป็นนะ จินตนาการเรามันเหมือนหายไป แต่พี่พวกนี้เขายังอยู่ในโลกแห่งจินตนาการอยู่ สามารถมองของธรรมดา สมมติปากกาก็อาจจะมองเป็นจรวดนะ เมื่อก่อนเราทำเป็นเครื่องบินด้วยซ้ำเนี่ย ใช่ปะเอาจริงๆนะทุกคน ถ้าผมไม่ทำคอนเทนต์นี้ผมก็นึกไม่ออกว่ามันเป็นเครื่องบิน เนี่ย อย่างเงี้ยผมเชื่อว่าทุกคนต้องทำ แต่พี่พวกนี้เหนือขั้นไปยิ่งกว่านั้น แกคิดเป็นโมเดล figure ได้ ลองไปดูกันดีกว่าครับ สามารถไปตาม Twitter ของพี่แกได้นะครับ ถ้าใครสนใจ ส่วนใหญ่ในคลิปนี้จะเป็นของพี่แก มากันที่หุ่นตัวแรกเป็น lantern เหมือนเป็นตะเกียงฟักทองอะช่วงฮาโลวีนน่าจะหลอนน่าดู แต่พี่แกทำให้มันออกมาเท่ ใครเห็นตะเกียงแล้วหลอนน่ะ เจอแบบนี้หลอนยิ่งกว่า <laughs> มองดูแล้วเหมือนมาสคอตเลยนะครับ แต่ใครจะรู้ว่าต้นแบบมันมาจากไหน นี่ฮะ เป็นแค่นี้เอง น้องน่ารักน่ารักมีหมวก นี่น่าจะเป็นไฮไลท์เลยครับทุกคน เปลี่ยนน้องไก่โอ๊กธรรมดาให้กลายเป็นสุดยอดคาเมนไรเดอร์ ดูลักษณะกล้ามอก ดูหน้าท้อง ดู โอ้โหสำหรับผมถ้ามองแวบแรกนะครับ ยังกังวลอยู่ว่ามันจะเป็นฝ่ายดีหรือฝ่ายร้าย แล้วมาจากไก่โอ๊กธรรมดา คนดูดิ <gasps> บาปเราร้ายแน่นอน หน้าตาแบบนี้ <laughs> จากทรงที่ตัวดูแบบอ้วนๆนะกลายเป็นตัวที่แข็งแกร่งมาก ผมไม่รู้เหมือนกันว่าคนดูส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับ ใครเป็นผู้หญิงผู้ชายลองแสดงตัวกันมาดู เพราะผมคิดว่าผมมีเพื่อนผู้หญิงที่มันชอบแบบนี้เหมือนกัน แต่เพื่อนผู้ชายก็ชอบเยอะ ผมไม่อยากตีความรวมว่าแบบนี้ผู้หญิงชอบหรือผู้ชายชอบคือใครเป็นเพศไหนชอบแบบนี้ลองคอมเมนต์แสดงตัวกันนะ เห็นปุ๊บรู้เลยว่าเป็นตุ๊กตางู สังเกตข้างๆนะสิ่งที่เพิ่มมาคือลวด แต่มันเป็นงูที่ดุกดิกดุกดิกดุกดิกอ่ะเอาไว้แกล้งน้องแกล้งหลานอ่ะ แล้วมันไม่ได้มีสีเดียวไง พี่แกทำมาจากหลายสี แต่ละตัวก็มี character ราวกับว่าจะสร้างหนังออกมาจากเรื่องนี้เลยอ่ะ เอาจริงทุกคน ถ้ามีคนทำแอนิเมชันแบบตัวละครขยับได้นะครับ พวกเนี้ยเจ้าของลิขสิทธิ์อ่ะ เนี่ยอย่างตรงกลางเขาเขียนว่าอะไรโรดี้นะครับ น่าจะเอาไปทำเป็นมาสคอตได้เลยอะติดต่อพี่แกมา แล้วดูร่างต้นทุกคน <laughs> คือไม่ได้บอกว่าน้องไม่ดีนะ แต่ว่า พี่แกคิดได้ไงอ่ะ พุงป่องนิดหน่อยแต่ก็ได้อยู่ <laughs> น่ารักอะสะดือจุ่น ตัวนี้เจ๋งมาก เอาจริง ไม่น่าเชื่อเลยอะไหล่สวยมากนะฮะ ในฐานะคนที่ออกกำลังกายยกเวทแบบเนี้ย คุณต้องยกน้ำหนัก รุนแรงมากกว่าคุณจะได้ทรงนี้นะครับ แล้วหัวโตด้วย มาจากลูกเมลอน ทนไม่ไหวแล้วสาธุเลยดีกว่า <laughs> คือเก่งมากนะครับ คิดออกมาได้ยังไง เดินผ่านตามโลตัสเราก็ไม่ได้คิด แต่พี่คนนี้คิดครับ เปลี่ยนจากแบบนี้ ให้กลายเป็นแบบนี้ ว้าว ผมว่าจุดเริ่มต้นของเขาอะมันต้องมาจากสามเหลี่ยม ผมเป็นหนึ่งคนเหมือนกันนะครับสำหรับคนที่ชอบวาดแนวดราก้อนบอลอะไรแบบเนี้ย ผมจะวาดจากหน้าอกก่อน แล้วมันจะเป็นเหมือนนักกล้ามอ่ะ มันจะเป็นสามเหลี่ยมแบบเนี้ย ฟึบคว่ำลงมา แล้วมันจะเท่มาก หลังจากนั้นหัวจะเป็นยังไงเราก็ไม่รู้อะแต่ว่าความเป็นหน้าอก แล้วก็ความแบบตรงเนี้ยมันต้องมี ตัวนี้ถอดแบบจากอีวาเกเลียนครับ เป็นโรดี้เหมือนเดิม น้องก็เป็นแค่ตัวแบบเนี้ย แล้วมันกลายเป็นแบบนี้ได้ยังไงวะ แงะสมองออกมาก็คือเจอเครื่องจักร น่าจะเป็น เอ ไอ สมองพี่เขานะ อันเฟนอกป้าทุกคน ไอ้พวกนี้คือตัวร้ายนะเนี่ย ตอนแรกนึกว่าฝั่งพระเอก แต่พอยืนรวมกันผมว่าไม่ใช่แล้ว ผมว่าไม่ใช่ จะเป็นตัวร้ายที่แบบเป็นตัวตึงอะ และตัวที่โหดสุดน่าจะเป็นไอ้ตัวหน้า อ่า ข้างๆนี่เป็นกิกกี้ ตัวหลังนี่เป็นตัวเปิดก่อน และตาย ใช่ไหม ทุกคนนึกออกปะหุ่นที่เหมือนโชกุนมากๆครับ ใช่แล้วด้านในยังมีองค์ประกอบของเขาอยู่เลย เป็นกระปุกลูกอมทุกคนเหลือเชื่อ แล้วมันมีส่วนเว้าส่วนนูนเนาะ พอเขาเอามาแต่งเป็นหน้าปุ๊บมันดูเท่สุดๆไปเลยอะลองไปนั่งสังเกตดูแล้วแบบเออเขาใช้ทุกเม็ดเลยนี่หว่า คือต้องบอกว่าพี่แกโด่งดังมากนะครับ จนผลงานโดยรวมเอาไปตั้งในพิพิธภัณฑ์เลย เหมือนแบบเป็นงานโชว์แสดงอะไรแบบเนี้ยเพื่อถ่ายเป็นของที่ระลึกหรืองานสะสมของอาร์ตนะครับ ก็ limited edition สุดๆ คือประเมินค่าราคาไม่ได้นะทุกคน แล้วดูแต่ละตัวครับ มีหนึ่งตัวที่เรายังไม่เห็นใช่ไหม เหมือนเป็นหัวไฟเกิดจากเชือกที่ผสมกัน ต้นทางมาไงไม่รู้ แต่ปลายทางอย่างเท่ ดูดิ อันนั้นเป็นหน้ากากนะทุกคนที่แบบใส่แล้วมีหนวดติด มีจมูกโตๆ อ๋อคิดได้ พวกนี้สามารถสร้าง inspire ให้กับหลายคนมากนะทุกคน นี่คือการรวมตัวกัน มันดูว้าวมาก ถึงแม้บางตัวจะดูเหมือนปีศาจนะครับ แต่ว่ามันเป็นของธรรมดาที่สามารถทำให้ดูออกมามีราคาสูงกว่าเดิม แม้กระทั่งปูที่เขากินเสร็จแล้ว เขาก็ไม่ยอมให้มันตายอย่างเสียเปล่า เข้ามาประกอบเป็นแบบนี้ นี่เราทำอะไรอยู่กันเนี่ย <laughs> หรือแบบนี้เท่มาก ถ้าเป็นตัวละครผู้หญิงค่อนข้างทำยากนะครับ จากที่เราเห็นมาจะเป็นผู้ชายหมดเนาะ ที่เป็นตัวละครผู้หญิงใช่ไหม เป็นตัวละครที่เหมือนเป็นแบบเฟมินิสต์อะเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้นะครับ ตรงกลางใส่ลูกบอลลงไปได้แล้วยิงออกมา ด้านบนน่าจะเป็นเคียวหรืออาวุธค้อน แม้กระทั่งตัวแมลงทุกคน ถ้าเป็นผมคงนั่งกินจนหมด เหยาะซีอิ๊วขาวนิดนึง แล้วก็เหยาะเกลือ เหยาะพริกไทยดำ อร่อยเลย แล้วดูเขาทำดิ นี่คือด้านหลัง นี่คือด้านหน้า เท่มาก ก็อดซิลล่าก็มาดิครับ เอาสิ ว้าวอะตัวนี้น่าจะเป็นตัวร้ายในอุลตร้าแมน ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ทำจาก cotton bud ครับทุกคน อย่างนี้ไม้ขีดไฟก็ทำได้ปะแม้กระทั่งโฟมกันกระแทกแอปเปิลครับ ดูเป็นเหมือนแบบหุ่นใจแอนตัวใหญ่ยืนปราบเหล่าร้ายแบบโป๊ะโป๊ะโป๊ะประมาณนั้น ไม่ใช่ตัวร้ายอะทรงอะกุ้งมังกรก็ตายอย่างไม่เสียเปล่ากลายร่างเป็นรถ น่าจะเป็นงานแข่งประกวด หรือแม้กระทั่งฝาน้ำเปลี่ยนเป็นมอไซค์กระป๋องโค้กก็มา โอริโอก็มี <laughs> กลายเป็นเครื่องบินเจ็ต เครื่องบินไอพ่นได้ไงเนี่ย หรืออันที่ basic ที่สุดครับทุกคน ใช่ ต่อเป็นตุ๊กตาตะขาบ ทำจากตุ๊กตาเด็กด้วย ยังอย่างหลอน ชอบอะคิดได้ไง ลองคอมเมนต์มาดูนะครับว่าทุกคนชอบตัวไหนมากที่สุด ผมคิดว่าทุกตัวสวยหมด แต่มีความแตกต่างกันที่รายละเอียด detail อ่ะ มันสามารถยัด character ตัวนี้ดูทรงแล้วน่าจะมีนิสัยแบบนี้อะไรอย่างนั้นเลยนะครับ ผมเนี่ยชอบทุกตัวเลย ไม่รู้ทุกคนชอบตัวไหนเป็นพิเศษก็ลองคอมเมนต์มาที่ด้านล่าง ถ้าชอบคอนเทนต์แนวนี้ไปติดตามพี่แกได้ แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันว่าอยากให้มีอีก ยังไงก็รักทุกคนเหมือนเดิมนะครับ วันนี้จบแค่นี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า รักทุกคนเหมือนเดิม ไม่ดราม่านะครับ